สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องผีเสื้อฟิล์มนะครับ เอาละครับตอนนี้นะครับแมงกะบี้ก็มาถึงวัดใหญ่ชัยมงคลแล้วนะครับ ทุกคนที่นี่ เป็นแหล่งโบราณสถานนะครับ ที่สำคัญแล้วก็สวยงามมากๆนะครับ เดี๋ยวผมค่อยไปดูนะครับ ตรงจุดที่ให้เช่าชุดไทยนะครับ เดี๋ยวเรา ดูบรรยากาศไปก่อนนะครับ เมื่อวานไปวัดมหาธาตุนะครับ วันนี้มาวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ เหมือนเดิมครับ ผมเข้ามาก็รู้ก็รู้สึกขนลุกนะครับ เหมือนเราได้ผูกพันแหละนะครับ ถ้าเกิดว่า เราเฮ้ยแต่แต่ที่นี่แรงนะ เอฟ ซี นะนะครับ แรงอยู่ครับ นี่ครับเจดีนะฮะ อันนี้ก็คือเขาไม่ให้ปีนขึ้นไปนะ แต่ว่ามันน่าจะชำรุดแหละ นะครับ นักท่องเที่ยวนะครับ ก็มีต่างชาตินะครับ ทุกคนนะ อันนี้สวยครับ โอ้ตรงนี้เป็นเจดีย์นะฮะ เก่าแก่มากนะทุกคนนะฮะ เศษอิฐนะครับที่สร้างมาหลายร้อยปีนะ ตรงนี้จะเป็นพระนะครับทุกคน เดี๋ยวเราค่อยเดินเข้าไปข้างในนะฮะ อันนี้เรามาดูเจดีย์นะครับ เหมือนเราย้อนกลับไปในหนังนะทุกคนนะ อ๋อ ตรงนี้นะสวยนะครับ เอฟ ซี นี่ครับ ทางด้านหลังผมนะครับ โอ้ขนลุก โอ้ ขนลุกสู้เลยครับ เอฟ ซี ครับ ที่นี่แรงจริงครับ คำว่าแรงนี่คือ ทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็สิ่งที่เป็นสัมภเวสีนะครับ โอ้โห นี่ครับองค์พระนะครับ สาธุโหมุมนี้สวยมาก ทุกคนครับ มุมนี้สวยมากครับ นี่นะครับทุกคน นี่คือเศียรพระนะครับ โหแต่ว่าจุดที่สำคัญเนี่ยคืออยู่ข้างบนครับทุกคน นะครับ อยู่ข้างบนเลยนะ โอ้โหนะสุดยอดมากครับทุกคนครับ องค์พระสวยมาก อ่า เดี๋ยวเราค่อยขึ้นไปข้างบนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อนนะครับ รู้สึกตรงนี้เนี่ย ก็มีองค์พระอยู่นะครับ นี่ครับทุกคนครับ สวยงามครับ โอ้โหนะ อือหือ ครั้งแรกนะ เอฟ ซี นะนะครับ โอ้โห สวยมากเลยข้างบนเนี่ย ถือว่าสม สมบูรณ์นะ ผมว่าคิดว่าสมบูรณ์นะครับ เอฟ ซี ถึงแม้ว่าจะมีการหลุดลอกบ้างตามกาลเวลาเนี่ย นี่ครับทุกคนครับ อืม สูงเนาะ อ่ะ ทุกคนครับ เดี๋ยวแมงกะบี้จะพาทุกคนนะครับ เดินขึ้นไปนะครับ สูงจริง โอ้ อันนี้มุมสูงนะครับ อืม โห ถ้า ถ้าย้อนกลับไปเมื่อยุคสมัยที่เขาสร้างเสร็จใหม่ๆ อย่างที่ผมบอกนะครับ ยุคที่ เอ่อ เขาเจริญรุ่งเรืองอะนะ ผมว่ามันต้องสวยมากๆเลยครับ โอ้โห หอบเหมือนกันนะเนี่ย ฮะ มีบันไดซ้ายขวาครับ นี่นะครับ มีทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ เดี๋ยวเราขอขึ้นไปข้างบนก่อนแล้วกันนะฮะ สูงกันครับ เอฟ ซี สูงมากครับ ไม่รู้กี่เมตรเลยเนี่ย ตรงนี้คืออะไร โอ้ นี่คือข้างในเหรอเนี่ย โอ้ โห อ๋อ ตรงเจดีย์จะเป็นแบบนี้ ข้างบนจะมีไม้นะครับ ตรงนี้คืออะไร ตรงนี้ผมก็ไม่รู้เรียกว่าอะไรนะครับ แต่ข้างล่างเนี่ยจะมีเหรียญมีอะไรนะครับ นี่นะครับทุกคน มีเหรียญลงโยนลงไปนะครับ โอ้องค์พระนะครับทุกคนนะครับ นี่นะครับสวยงามครับ โอ้สวยงามจริงครับทุกคนครับ ที่เนี่ยข้างในเนี่ยก็จะมีกล้องวงจรปิดนะครับเขาก็ต้อง ดูคนที่มาเที่ยวนะครับ อันนี้คือเป็นเขาเรียกไงนะเป็น สมบัติของชาตินะครับ นี่นะครับทุกคน อ่ะเดี๋ยวแมงกะบี้ขออธิษฐานนะครับ นี่ครับทุกคนครับข้างในนะครับผมถือว่าเป็น สิ่งที่เป็นมงคลนะครับ ครั้งแรกเลยนะครับที่ผมได้มาเนาะนะครับน้องๆเขาก็ มาไหว้เหมือนกันนะครับ อืม โอ้ต้องบอกเลยครับว่าสูงมากๆครับ
สวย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 
โอ้โหเรามองไปข้างล่างคือแบบสุดเลยนะฮะ อันนี้เราต้องค่อยๆลงครับทุกคนครับ เราก็จะเกาะกำแพงนี้ไว้นะครับ ชาวต่างชาติเขาก็มาเที่ยวนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปตรงบันไดนะครับ มันมีเอ่อซ้ายและขวานะครับ เดี๋ยวเราไปไหนก่อน ขอซ้ายก่อนแล้วกัน โอเคครับ ขอเดินมาซ้ายนะครับ โอ้โห สูงจริงๆนะทุกคนครับ วิวนี่คือแบบสุดเลยนะครับ ไป สาธุสวยมากครับ โอ้โห ข้างบนนี้ลมเย็นมากๆเลยครับทุกคน
รับลมแป๊บนึง
อันนี้น่าจะเดินวนรอบได้นะครับ โอ้ สูงจริงๆ อันนี้เป็นเจดีย์รอบๆนะครับ เมื่อวานผมมารอบหนึ่งแล้ว แต่ว่าผมมาช้าเขาปิดไปแล้วนะครับ วันนี้โชคดีที่ เอ่อ มาทันนะครับ มาทัน อ๋อ ตรงนี้ก็จะมีบันไดขึ้นไปด้วยนะครับ สำหรับน่าจะเป็นช่างที่ เอ่อ ซ่อมแซมนะฮะ แต่ว่าสูงจริงนะฮะ โอ้โห มีเสียวนะทุกคนนะ ต้องมืออาชีพจริงๆครับ นี่ก็ลมพัดเย็นสบายเลยครับ เพราะว่าอยู่ที่สูงนะครับ เหมือนตึกเลยนะ เอฟ ซี นะ นี่ทางด้านล่างนะครับ ผมถือว่าผมมีบุญนะครับ เอฟ ซี ที่ผมได้มาเนี่ยนะครับ เหมือนย้อนกลับ อ่า เหมือนย้อนเวลากลับไปในอดีตเลยนะครับ นะครับเราก็จะเดินลงทางด้านขวากันนะครับ สูงมากเลยครับ ให้พระท่านเดินลงไปก่อนนะครับ สวยงาม อ่ะนี่ครับ ตอนเดินลงนะต้องมีสติเยอะนะครับ เพราะว่าทางมันสุดยอด ค่อยๆก้าวนะครับ รีบไม่ได้นะครับทุกคน มันสูง นี่ครับ นักท่องเที่ยวเยอะนะครับ อึ๊บ อื้อฮือ ครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับ มาที่วัดใหญ่ชัยมงคลนะครับผมก็รู้สึกดีใจครับ ได้มาเห็นโบราณสถานนะครับ ที่สำคัญนะครับ หวังว่าโอกาสหน้าจะได้มานะครับ เที่ยวที่นี่อีกนะครับผม ก็มีนักต่างชาตินะครับ ก็ทยอยเข้ามานะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ